สวัสดีค่ะมือใหม่ที่สนใจต้นไม้ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ่นวายใต้แสลนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อี พี นี้อ้อมจะพาทุกคนไปดูต้นไม้ใน Family Araceae เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะเป็น genus Alocasia ค่ะ ซึ่งก็เป็นต้นไม้ที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็ราคารุนแรงแล้วก็ดุเดือดมากๆเหมือนกันช่วงนี้นะคะ สำหรับ genus Alocasia นะคะเขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับ genus colocasia ค่ะคำว่า Alocasia เนี่ยแปลว่าไม่ใช่ colocasia นะคะ ประโยคนี้คุ้นๆกันไหมคะทุกคนก็ตาม Google มีเพียบเลยค่ะ อ้อมก็จำมาเหมือนกัน คือเขาบอกว่า alocasia กับ colocasia เนี่ยลักษณะโดยรวมอ่ะมันจะดูคล้ายๆกัน แต่ความจำเป็นที่ต้องแยกนะคะ ก็เพราะว่าวิธีการปลูกอ่ะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต้น colocasia เนี่ยหรือว่าต้นไม้ในกลุ่มที่เป็นพวกเผือก พวกหัวเผือกนะคะ เขาจะมีลำต้นใต้ดินเป็นหัวที่มีขนาดใหญ่ ส่วน alocasia เนี่ยเขาจะมีลำต้นใต้ดินที่แบบเป็นเง่าแล้วก็ไม่ได้ขนาดใหญ่เท่ากับต้น colocasia นะคะ แล้วก็ลักษณะลำต้นบนดินนะคะ ต้น alocasia เนี่ยเขาเวลาเขาโตอ่ะเขาจะโตขึ้นมาแบบซ้อนๆกัน มีการซ้อนกันของกาบใบนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ alocasia เนี่ยเขาชอบแดดรำไร คือชอบความชื้นแต่ว่าไม่ชอบความแฉะก็คือต้องชื้นแบบพอดี ต้องน้ำแบบพอดี ถ้าเกิดว่าแฉะเกินไปมันก็จะตายนะคะ ส่วนพวก colocasia เนี่ยเขาจะมีความที่ชอบน้ำมากยิ่งกว่า ก็คือสามารถอยู่ในบริเวณที่น้ำขังได้ แล้วก็ชอบแดดจัดกว่า มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอ่ะต้องแยกระหว่าง alocasia กับ colocasia นะคะ เพราะว่าวิธีเลี้ยงมันไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไปเลี้ยงแบบเดียวกันมันก็อาจจะตายได้ alocasia ในสวนก็จะมีประมาณสิบกว่าต้นนะคะ จะมีต้นอะไรไปดูกันได้เลยค่ะ ต้นแรกนะคะก็คือ alocasia okinawasilver ต้นนี้ค่ะ อันนี้ต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ กระถางใหญ่มากแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะคะ ต้นนี้เนี่ยราคาหลักแสนนะคะ เพราะว่า มันใหญ่ แล้วก็ <laughs> ทำไมมันถึงแพง อุ้ย ทำไมมันถึงแพงนะคะ เขาบอกว่าที่ต้นโอกินาวาช่วงนี้เนี่ยมันได้รับความนิยมแล้วก็ราคาแบบรุนแรงเนี่ย เพราะว่าหนึ่งขอบใบของเขามันจะมีความหยักไม่เหมือนกับต้นอื่นๆ แล้วก็ลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายที่ค่อนข้างชัดไม่เหมือนต้นอื่นนะคะ แล้วก็ลักษณะเวลามันโตแล้วอ่ะมันจะไม่ใหญ่มาก แล้วพอมันโตอ่ะใบมันก็จะงุ้มลงงุ้มลงเรื่อยๆ ไม่เหมือนต้นอื่น มันก็เลยแพงแบบเวอร์วังอลังการมาก ส่วนต้นเล็กๆก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเล็กๆค่ะ ว่าราคา สี่หมื่น เนี่ยมันเล็กขนาดไหน อันนี้คือโอกินาวาต้นเล็กนะคะ ราคา สี่หมื่น บาท เล็กแค่เนี้ย สี่หมื่น นะคะ แต่ว่าต้นเนี้ยที่มันแพงเพราะว่ามันเล็กแล้วมันมีลูกด้วย ก็คือเล็กๆข้างล่างคือลูกมัน นี่ต้นนี้จิ๋วๆ แล้วก็ใบเป็นด่างแบบนี้นะคะ ส่วนขนาดต่อมาอีกอันนึงก็คือต้นนี้ราคา หกหมื่น บาท ต้นประมาณนี้ นิดเดียวอ่ะ แค่นี้ หกหมื่น คือเวอร์วังอลังการมากนะคะ ราคาโอกินาวา ต้นต่อมานะคะก็คือบอนกระดาษนะคะ หรือว่า Alocasia Macrorrhizos ค่ะ อันนี้เป็นด่างขาวนะคะ ราคาประมาณเนี้ย ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ หมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อันนี้เป็นต้นขนาดไม่ใหญ่มาก ต้นเล็กๆ อันนี้ก็บอนกระดาษเหมือนกันค่ะ ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย วันนี้ฝนตกนะคะ ทุกใบก็เลยชุ่มไปด้วยน้ำ
ต่อมาต้นนี้นะคะ บอนหูช้างด่างเหลืองค่ะ
วิธีแยกระหว่างหูช้างกับบอนกระดาษก็คือ เขาจะมีความหยักลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีช่วงเว้นว่างมาถึงก้านตรงกลางตรงนี้สะดือ ซึ่งไอ้ ซึ่งไอ้ตรงกลางตรงเนี้ยมันคือส่วนที่ต่อมาตรงนี้แบบเนี้ย มันจะมีช่วงลงไปอีกนิดนึง อันนี้คือหูช้าง แล้วก็ใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนบอนกระดาษจะเป็นลักษณะอีกแบบนึงก็คือว่า พอเขาหยักลงมาตรงนี้ มันก็จะถึงตรงสะดือเลย เขาจะไม่มีช่วงเว้นว่าง อันนี้ก็คือตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นก้านเลยแบบนี้ อันนี้คือบอนกระดาษ ต้นนี้ก็เป็น alocasia เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ แม่ก็ไม่รู้ พี่โอก็ไม่รู้นะคะ บอกว่าซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ alocasia มันยังไม่ดังนะคะ แล้วก็ดูภาชนะที่เขาใส่มาก็คือเข่ง ใครรู้บอกหน่อยนะคะ ต้นนี้ จะได้บอกแม่นะคะ มันคือต้นอะไร
ต่อมาต้นนี้นะคะ Alocasia ซีบีนาหรือว่าต้นม้าลายนะคะ
อันนี้ต้นค่อนข้างใหญ่พอสมควร ใบของเขาก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้ แล้วก็ที่มันชื่อว่าม้าลายเพราะว่าตรงก้านของมันอะเป็นลายแบบนี้นะคะ นี่ ก็เลยได้ชื่อว่าม้าลาย ต่อมาต้นที่ห้านะคะ alocasia ไฟเด็กด่างนะคะ ต้นนี้สวยมาก ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ ต้นแค่นี้ราคาแบบแรงรุนแรงเวอร์ คือใบของเขาอ่ะ มันจะเหมือนกับเป็นกำมะหยี่นิดๆ ต้องจับเบาๆนะคะ มันแพง วันนี้มาถ่ายคลิปในวันที่ฝนตกนะคะ ทางมันก็จะประมาณเนี้ย แล้วดูรองเท้าที่ใส่มา คือเหมือนเดินเท้าเปล่ามากอะตอนเนี้ย แต่ว่าถ่ายในวันที่ฝนตกเนี่ย คืออุณหภูมิของแสงมันดีมาก แล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ใบไม้ก็สวยด้วย ต้นต่อมานะคะ ต้นที่หกเป็น alocasia ลองจิโลบา หรือว่าต้นแก้วสารพัดนึก หรือว่าแก้วหน้าม้านะคะ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ ใบของเขาเนี่ยมันจะมีความมันแบบสวยมาก ต้นนี้คือเห็นเยอะเหมือนกันนะ นี่ ลายสวย
แก้วสารพัดนึกนะคะ อ้อมชอบต้นนี้ที่สุดเลยเพราะว่าใบมันมีความหยักๆแล้วก็เส้นมันสวยมันแปลกๆอ่ะ สวยกว่าต้นโอกินาวาต้นละแสนของพี่โออีก จริง อีกสองต้นถัดไปนะคะก็คือ alocasia Blackstone กับ Pink Bone นะคะ ไปดูกันเลย
ต่อมาต้นที่เจ็ดนะคะ เป็น alocasia Blackstone ค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับต้นไอตัวแก้วสารพัดนึกเมื่อกี้ แต่ว่าใบของเขาจะไม่มีความหยัก แล้วก็บางกว่า หรือว่าต้นนี้มันเล็กกว่ามันก็เลยใบบางๆกว่า แต่ว่าไอ้ตรงที่มันหยักๆเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มี ต่อมานะคะ เป็นต้น Blackstone เหมือนกัน แต่ว่าต้นนี้จะเป็น Pink Bone คือตรงก้านของเขาตรงเนี้ยที่เป็น bone ของเขาอะ มันจะเป็นสีชมพูแบบชัดเจน แต่ว่าในกล้องมันไม่ค่อยชัดนะคะ อ่ะ อันนี้คือ Blackstone ธรรมดา ก้านเป็นสีเขียว แต่ว่าอันนี้ Pink Bone ก็คือก้านตรงนี้มันจะเป็นชมพูหน่อยๆ ต้นนี้มันยังเล็กอยู่ ถ้าต้นใหญ่ก้านอาจจะชัดกว่านี้นะคะ แต่ที่ชัดกว่าก้านของมันก็คือไม้เสียบลูกโป่งของแม่นะคะ คือแดงมาก แดงแดง
ต่อไปนะคะก็จะเป็นต้น alocasia ที่เป็นใบหนังช้างกับ กับกับกับอะไรนะ กับอะไรอีกต้นหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ข้างๆกันหาไม่เจอแล้วตอนนี้ เมื่อกี้ยังเดินเดินเราก็เจออยู่เลย
alocasia เนบิวล่านะคะ หรือว่าต้นหนังช้างนั่นเอง คือเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงชื่อหนังช้างนะคะ คือใบมันมีความหนาแบบหนามาก หนาและแข็ง แล้วก็ด้านๆ แบบหนังช้างอะ ตึงๆ สวยนะคะ ต้นนี้มันเป็นโทนสีเขียวที่ไม่เหมือนต้นไม้ทั่วๆไป เหมือนกับว่าไปทำแบบไปปรับ saturation ให้มันลดลง มันก็จะมีความคุมโทนหน่อยๆ อ่า ถ้าเกิดว่าใครหาต้นไม้ที่คุมโทนนะคะ แนะนำต้นนี้เลยค่ะ Alocasia Nebula หนังช้าง แล้วก็ราคาไม่น่าจะแพงเท่าไอ้พวกตัวอื่นๆ ต่อมาข้างๆกันนะคะ Alocasia Digula Black Velvet Digilula Black Velvet ชื่ออ่านยากยาก ต้น Black Velvet ต้นนี้มันจะมีความเป็นกำมะหยี่นิดๆ แล้วก็หนา แต่ว่าไม่เท่าหนังช้าง สีเขียวเข้มกว่า ไม่ได้ปรับ saturation พระเจ้าไม่ได้ปรับ saturation มาให้นะคะ สวย ต้นนี้ก็สวย คุมโทนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง Black Velvet กับต้นหนังช้าง สีเขียวคนละโทนกัน คืออันเนี้ยตรงก้านตรงกลางอ่ะ มันจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ใบหนา แต่ว่าหนาน้อยกว่าต้นหนังช้าง ตรงก้านมันตรงกลางมันจะเป็นสีดำ มันก็เลยดูมีความคุมโทนมากกว่า อันนี้ต้น Black Velvet อันนี้ต้นหนังช้าง ต้นต่อมานะคะ Alocasia Stingray ค่ะ หรือว่าต้นปลากระเบนนะคะ ลักษณะใบของเขาจะแตกต่างจากต้นอื่นมากๆเลย มันเป็นแบบเนี้ย คือมันเป็นปลากระเบนเหรอ ต้นนี้ต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ ตึงตึงตึง ใบคือแปลกสุดๆ มีชื่อบอกให้ตรงนี้นะคะ นี่ ก็เลยจำได้นะคะ ถอยมาอีกนิด ต้นต่อมานะคะ Alocasia Cucurrata Crinkle ค่ะ หรือว่านางกวักกลายนะคะ ต้นนี้ก็ลักษณะใบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างชัดเจนเลยนะคะ นี่มีอันใหม่ที่งอกออกมา เขาก็จะงอกออกมาจากอันเดิม เวลางอกก็จะงอกแบบเป็นใบที่มันซ้อนๆกัน อันที่เกิดก่อนก็จะอยู่นอกสุด แล้วมันก็จะซ้อนเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ ลักษณะใบก็จะหยิกๆงอๆ แตกต่างจากต้นอื่นชัดเจน สวยนะคะต้นนี้ สองต้นสุดท้ายนะคะ ก็คือต้นนางกวักกายกับนางกวักด่างค่ะ เป็นอโลเคเซียเหมือนกัน แล้วก็ราคาแพงมากๆด้วย อันนี้ต้นละ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ อันนี้ต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คือรู้ไหมว่าทำไมมันแพง มันยากมากเลยนะที่จะเลี้ยงให้มันตายได้อะ เออ จริงๆ มีใครเลี้ยงแล้วตายบ้างไหมอะคะ แม่บอกว่าเจ็บใจมากเลยนะ ซื้อมาแบบแพงมาก แล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ย แล้วดูดิ หนึ่งใบ สองพันแปดร้อย บาท กับต้นเล็กๆแค่นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ตอนนี้ กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว อันนี้เป็นต้นแก้วสารพัดนึกต้นเล็กๆนะคะ
นอกจาก alocasia นะคะ ก็จะมีพวกคาลาเดียมพวกนี้ด้วย แต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่าความแตกต่างของมันคืออะไร เดี๋ยวไว้รู้แล้วจะมาบอก
ต้น colocasia ที่สวนมีแค่ต้นเดียวนะคะ ก็คือต้นนี้บอนเสือพรานค่ะ ลักษณะใบเป็นลายเสือพรานแบบนี้ สวยนะคะ ลักษณะลำต้นของเขาก็เป็นแบบนี้ อันนี้กำลังจะมีใบอีกหนึ่งอันงอกขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าต้น colocasia เนี่ยข้างล่างใต้ดินของเขานะคะ จะเป็นแบบเง่าใหญ่ๆ คล้ายๆพวกเผือกนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในใน genus เดียวกัน ก็คือ genus colocasia เนี่ยเป็นพวกเผือกนะคะ เป็นหัวเผือกหัวมันอะไรอย่างงี้ปะอ่า
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ ส่วน อี พี หน้าอ้อมจะพาไปดูต้นไม้ใน genus อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนคะต้นไม้พวกนี้ยังไม่ขายนะคะ ที่ให้ดูนี่คือให้ดูอย่างเดียวนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วย แม่บอกว่ามีคนทักใน Facebook ไปถามด้วยว่าต้นนี้ขายหรือเปล่า ต้นนี้ขายหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขายนะคะ ถ้าเปิดขายเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกค่ะ ที่ขายมีอยู่แค่นิดหน่อยนะคะ ก็คือพรมญี่ปุ่นกับพวก อี พี เพมนัมนะคะ ขายอยู่ที่ Facebook โอ โอ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย